อ่าแล้วครับ ตอนนี้เราลงมาที่ subway ของ Hyehwa Station แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไป Seoul Tower เราไปยังไงนะฮะ เราจะขึ้น subway ไปสี่สถานีเพื่อลงเมียงดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยต้อง
แล้วก็เราก็ต้องใช้แอปใช่ไหมไหนโชว์สิ
ครับผม นี่ฮะ จะให้ดูนี่ครับ หลุดไปหลุดไป
<laughs>
นี่ฮะ เราใช้โปรแกรมนะฮะ Seoul Metro เอาใหม่ Seoul Metro นะฮะ นี่เราก็สามารถดูได้ว่าเราจะไปขึ้น subway สถานีไหน และไปนั่งกี่สถานี ถือว่าสะดวกมากเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันของ LG OPTIMUS ONE ที่เราใช้บ่อยมากเวลาอยู่ที่นี่ แล้วก็ค่อนข้างสะดวกด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวไปขึ้นที่เมียงดงก่อนแล้วก็ไปต่อ bus เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าแถวนู้นบรรยากาศเป็นไง จะแวะช้อปปิ้งไหมอะแอร์
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ไม่แวะไม่แวะไม่แวะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปเจอที่เมียงดงนะฮะเดี๋ยวตอนนี้อาจจะอาจจะเบรกก่อนแป๊บนึงเพราะไม่แน่ใจจะมีสัญญาณข้างล่างหรือเปล่านะฮะ
อืม
เดี๋ยวไปเจอที่เมียงดงแล้วกัน